สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคน วันนี้เช้าอากาศดีๆนะครับ กำลังเดินทางไป ชลบุรีนะครับ ไม่ได้ไปมุกดาหารนะครับเพราะเดี๋ยว จะมีคนว่าเด็กเส้นอีก นะ ก็ ทักทายปราศัยวันนี้อารมณ์ดี นะครับเมื่อคืนนอนหลับฝันดีดี นะ สวัสดีครับทุกทุกคนครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่อแชร์กรรมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่มีอะไรมากมายที่จะเกิดขึ้น ทั้งข่าวใหญ่ไทยแลนด์ ทั้งกิจกรรมในการช่วยเหลือสังคมในการช่วยเหลือเด็กออทิสติกนะครับที่ถูกรุมโทรมที่ จังหวัดชลบุรี ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ไม่มีใครกล้าแตะเพราะที่นี่ผู้ยิ่งใหญ่เยอะ ก็ต้องมา ผนึกกำลังกันกับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยศยะ ก็นำทีมงานมา ของปคมแล้วก็ผม จำนวนกรรมแล้วก็มีเจ้าที่อื่นๆเข้ามาร่วม <coughs> กิจกรรมในวันนี้ที่ชลบุรีนะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับฟังนะครับ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีมากเลย <coughs> ฝันเห็นงูตัวใหญ่เมื่อคืนนี้ ฝันเห็นงูตัวใหญ่ใหญ่ นะครับ ก็สวัสดียามเช้าแปดโมงสำหรับคนที่ไปทำงาน ก็ใครที่ ขับรถก็ระมัดระวังผม มากับคนขับรถนะครับไม่ได้มาคนเดียว นะ มากับทีมงาน นั้น ไม่ได้ขับรถนะครับก็มีเวลาคุยสั้นๆ สักห้านาทีสิบนาทีเนาะ ก็วันนี้จะมี การแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกับคณะนะครับ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะ จะมีคดีสำคัญของรัฐบาลนะครับ นะคดีสำคัญของรัฐบาล ที่กองปราบปรามนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็ช่วงบ่ายน่าจะมีคดีคดีหนึ่ง ของ รัฐบาลเช่นเดียวกัน นะครับ เหนื่อยกันมาหลายวัน จันทร์อังคารพุธ หัสศุกร์อาทิตย์นี้เต็มอัตรา ได้นอนพักก็เสาร์อาทิตย์ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะดูนะครับ นะเรามาดูกันว่ามีข่าวใหญ่ไทยแลนด์อะไร นะครับ ความจริงก็จะใกล้ปรากฏขึ้นเรื่อยๆนะ สำหรับ ใครบางคนที่ ขณะนี้เครื่องจับเท็จเนี่ยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นะเครื่องจับเท็จเสร็จสิ้นแล้ว นะ ผมเองผมก็มึนนะ ว่า เวลาเราจะไปต่างจังหวัดเนี่ย เราไม่เคยใช้อภิสิทธิ์อะไรเลย นะวันนี้มาชลบุรีก็ทำหนังสือเข้าจังหวัดนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปตรวจ นะครับกับคุณหมอ ทุกอย่างก็ ปกติปอดสมบูรณ์ไตสมบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ไม่มีเชื้อโควิดแต่อย่างใดนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ทางเบลเยียมตีสองนะครับตอนนี้เมืองไทยแปดโมงเช้า นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ตื่นมาดู นะ วันนี้อย่ากระพริบตานะครับวันนี้ก็มีเรื่องใหญ่แน่นอนนะ สำหรับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรอคอย นะครับ ตรงนี้จะมีเรื่องใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย นะครับ เดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย นะครับ แต่รับรองว่าเป็นข่าวดี นะรับรองว่าเป็นข่าวดีที่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รอคอยมานะครับ รอคอยมานาน นะ ก็ทุกคนก็รออดใจรอนิดนึง นะครับ วันนี้มีกิจกรรมแน่นอนนะ เช้านี้ก็มาช่วย ที่ ชลบุรีก่อน นะครับ คงเสร็จน่าจะช่วงบ่ายๆ ก็จะมีการ จับผู้ต้องหารุมโทรม นะครับเด็กออทิสติก จำนวนหลายคนนะครับ อันนี้บอกให้รู้เลยไม่ต้องกลัวหนีเพราะเฝ้าเฝ้าไปหมดแล้วนะครับ เฝ้าพวก ไอ้พวกเหลือเดนพวกนี้ ไว้หมดแล้วนะครับ ก็ลูกหลานใครก็ต้องรับผิดชอบนะครับลูกหลานตำรวจลูกหลาน ข้าราชการลูกหลานใครก็ ไม่สนใจครับวันนี้จับอย่างเดียว มาเพื่อจับครับไม่ได้มาเพื่อ มาเพื่อปล่อยนะ ตอบไม่ได้ว่ากี่โมงรู้ข่าวดีแต่รับรองว่ามีข่าวใหญ่ไทยแลนด์แน่นอน นะ บอกไม่ได้บอกเดี๋ยว ถึงเวลานักข่าวก็รายงานรีสด ไลฟ์สดกันทั้งประเทศอยู่แล้วครับ คงเป็นข่าวด่วนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นข่าวด่วนของนักข่าวทุกช่องนะครับ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ไทยแลนด์อยู่แล้ว นะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศอดใจรอนิดเดียว นี่เพิ่งแปดโมงเอง นะ ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น นะครับ เหนื่อยเพื่อพวกเราเนี่ยเหนื่อยเพื่อประชาชนเหนื่อยเพื่อความถูกต้องนะครับ ผมก็ฝากพี่น้องประชาชนดูเพจของ น้องแม่ชมพู่นิดนึงนะครับ เขาขายผ้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ช่วยอุดหนุนคนละชิ้นสองชิ้นนะครับ อันนี้เป็นเงินที่เขาได้มาจากการค้าขาย ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเขา เดือนเดือนเขาก็มีรายจ่ายก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับสำหรับ ผ้าสวยๆของคุณ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ นะคนไทยก็รักกันก็ช่วยกันหน่อยแฟนเพจชมพู่แม่กันก็ ช่วยกันอุดหนุนนะครับเพจ ติดติดต่อเพจของแม่น้องชมพู่นะที่เกี่ยว ขายผ้าขายอะไรนะครับก็ช่วยเขาหน่อย นะเขาก็ลำบาก ไม่มีมูลนิธิ ไม่มีใครมาบริจาคไม่มี ใครมาช่วยเหลืออะไรนะ ก็ลองช่วยคนที่เป็นเหยื่ออาชญากรรมดูบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปที่วิหารแดงจังหวัดสระบุรีเรื่องช่วยคุณยายเรื่องถูกฟ้องขับไล่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคดีนี้ไม่ยาก มั่นใจว่า จะเอา ที่ดินกลับคืนให้คุณยายได้แน่นอน นะ มันเป็นการ สู้คดีแบบทนายอ่อนประสบการณ์ต้องยอมรับความจริงอย่างนึง คือเอาไม่เอาคนรังวัดไปเอาเอาคือมันมีคนรังวัดตัวจริงแต่ไม่เอาคนรังวัดตัวจริงไป ไปเอาอีกคนหนึ่งไปซึ่งเขาก็ไม่ทราบข้อมูล นะที่ดินของคุณยายเนี่ยเป็นที่ดินที่เขาเรียกที่ดินสาธารณะ นะครับเป็นที่ดินที่ ในพิกัดเนี่ยอยู่ในคลอง นะซึ่งอยู่ในคลองเนี่ยเป็นที่หลวง ใครก็ไม่สามารถเอาไปได้ คุณยายอยู่มาโอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่เกินสามสิบปีอะนะครับ ซึ่งพูดตรงว่าตั้งแต่ปีหนึ่งห้า นี่ปีหกสี่แล้ว สี่สิบเอ็ดปีอะที่คุณยายอยู่มาเนี่ย ตั้งแต่ยังเป็นสาวอยู่เลย อยู่ๆมีคนมาฟ้องบอกว่า ควบคุมที่ทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่ามันมันไม่ใช่เพราะว่าที่ทั้งหมดของคุณยายเนี่ยอยู่ในรอยต่อของ ในคือคือเป็นพูดง่ายว่าเป็นที่หลวงนอกเขต นอกเขตที่ดินของคนที่มาฟ้อง นะครับ นะไอ้อย่างเงี้ยมันหมูเลยสำหรับเรา นะ เราสู้ได้แน่นอน เมื่อวานนี้ก็นั่งดูศึกษา แล้วก็ปรึกษาทาง ผู้ใหญ่ใน ในคณะของชมรม แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ ก็มั่นใจว่า ไม่ยากนะ ก็ประมาณเดือนหน้าไม่เกินกลางเดือนน่าจะมีการฟ้อง นะครับทั้งฟ้องแย้งในศาลอุทธรณ์ ทั้ง ฟ้องตัวโจทก์นะครับ แล้วก็หาฟ้องเท็จ นะ อีกในคดีอาญาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของคุณป้าอีกคนหนึ่งที่อายุแปดสิบหกปี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าผมรับผิดชอบจ่ายหนี้ให้แทน ก็เดือนละ เจ็ดพัน จริงๆ ทางนายกอบตธินกรเนี่ยแกบอกว่ายี่สิบเดือนก็ได้นะอะไรเงี้ยเอาตามที่ตกลงกันไว้อะไรเงี้ยยี่สิบเดือนก็ได้ก็ตกแล้ว มันก็ไม่กี่ตังค์นะแต่ว่า คุณยายเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นผมอยากให้เป็นโมเดลมากกว่า โมเดลของการคนที่เป็นหนี้เนี่ยถึงแม้ตัวเองเนี่ย ไม่มีเจตนาเป็นความผิดพลาดของเจ้าที่รัฐเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราจะสู้จริงๆเนี่ย คดีนี้ไม่ต้องจ่ายเลยก็ได้นะครับพอสู้ถึงฎีกายังไงมันมีคำพิพากษาศาลฎีกา มีอยู่แล้วแต่ว่า ผมไม่อยากให้เป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีต่อสังคม ถ้าโอเค มันเป็นเงิน คุณยายเขาบอกผมว่าคุณยายบอกผมหลังไมค์นะบอกว่าเขาไม่อยากเป็น เป็นหนี้กันชาติหน้า ในความเชื่อของคนคนสูงอายุครับนะเขาก็เลยบอกว่า อ่าเขาจะจ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์เพราะว่า แต่ว่าขอจ่ายเป็นยี่สิบงวด ยี่สิบงวดซึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกครับว่า สำหรับคนสูงอายุอะนะ แกก็เหลือ กินอะไรเนี่ยก็ว่าไป นะ ผมก็มองว่า ถ้าส่วนตัวผมเองเงินมันก็ไม่ใช่มากมายอะไรสำหรับผมนะ ถ้าผ่อนเดือนละเจ็ดพันผมก็แบ่งเบาภาระผมก็ช่วยไป นะแล้วก็ต้องการเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับแต่ก็ต้องบอกไปถึงกรมไอ้ เรียกอะไรวะไอ้กรมอะไรเนี่ยไอ้ ไอ้กรมบัญชีกลางเนี่ย นะกับไอ้พวกหน่วยงานราชการเนี่ย เฮ้ยมันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณนะ จริงๆคุณต้องเอาดอกเบี้ยออก ไม่ใช่เอาดอกเบี้ยมาทบต้น เวรตะไลนะ ไปคิดหน่อยเป็นข้าราชการอย่าใช้หัวสมองปัญญาอ่อนขนาดนี้คุณมาฟ้องคนที่สูงอายุโดยที่คุณทำงานผิดพลาด จริงๆกรมบัญชีกลางโดยอธิบดีอะไรอ่า โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่ะต้องสั่งกรมบัญชีกลางว่าเฮ้ย มึงดึงดอกเบี้ยออก ไม่ใช่ดอกเบี้ยมารวมแล้วเป็นแปดหมื่นสี่เอาเงินต้น เอาเฉพาะเงินต้นพอที่คุณจ่ายคุณยายไปอ่ะ สมมติคุณจ่ายคุณยายไปเดือนละหกร้อยเนี่ย นะปีนึงเท่าไหร่อ่ะ สิบสองห้าหกสิบสองหกเจ็ดสิบสองเนี่ยเจ็ดพันสองเนี่ย คูณด้วยสิบปีเนี่ยนะเจ็ดหมื่นสอง ไม่ใช่เฮ้ยเอาดอกเบี้ยมารวมด้วย เอาดอกเบี้ยมารวมต้นอย่างเงี้ยมันไม่ถูก คุณคุณจะต้องให้เขาชดใช้เขาก็ยินดีชดใช้แต่คุณควรจะดึงดอกเบี้ยออกเอาต้นมาอย่างเดียว นะ เอาสมองเนี่ยที่มาเป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนเนี่ยเยอะๆเนี่ย นะเห็นใจคนยากจนบ้าง อย่าไร้สมองเกินอย่าไร้สตินะเอาความคิดคือเอาดอกเบี้ยออกเอาเงินต้นให้เขาคืน แล้วให้เขาผ่อนนานๆสำหรับคนไม่มีเนี่ยไม่ต้องไปฟ้องร้องหรอก นะคุยกันคนไม่มีคุณก็ให้ผ่อนเดือนละห้าร้อย ส่วนคุณจ่ายเขาหกร้อยอ่ะคุณก็ต้องให้เขาคืนหกร้อย นะโดยไม่มีดอกเบี้ย บางคนมีเงินอ่ะเขาก็โปะห้างวดสิบงวดก็หมดก็ไม่ว่ากันแต่ต้องเอาดอกเบี้ยออกให้เขา ไม่ใช่เอาดอกเบี้ยมารวม นะ เออไอ้กรมบัญชีกลางเนี่ยกับไอ้พวกหน่วยงานรัฐเนี่ย มันไม่มีสติปัญญาเลย นะ เอาดอกเบี้ยออกให้เขาด้วยนะ วันนี้จะพูดทีนะวันนี้ ระหว่างว่างก็เลยคุยให้ฟัง เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของทหารเรือนรขเนี่ยที่มีการทุจริตปล้นยาเสพติดค้ายาเสพติดนะครับที่จังหวัดหนองคายเนี่ย ขณะนี้เนี่ย ผมก็ยังรอ นะครับคำสั่งของผู้บัญชาการทหารเรือ นะครับ ว่า ผลการตั้งกรรมการจะเป็นยังไงบ้างขณะเมื่อวานเนี่ย นะผมก็ยังโดนข่มขู่จาก พวกนรขเลยพวก ไอ้เนี่ยทหารเรือที่อยู่ลำน้ำโขงเนี่ย ว่าเฮ้ย มันเรียกผมไม่ใช่เรียกผมอัจฉริยะนะเขาเรียกไอ้เหี้ยอัจฉริยะมันรู้ได้ไงวะว่าพวกกูค้ายาเนี่ยดูดิ มันพูดนะกับพวกผมนะว่า มันไม่รู้แล้วว่าสายลับผมก็มี บอกไอ้เหี้ยอัจฉริยะมันรู้ได้ไงว่าพวกกูค้ายา ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวต้องเอาเอามันให้ได้เอาเรื่องมันให้ได้นี่ดูดิครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือผมเป็นพลเมืองดีนะครับ นำข้อมูลความลับทางราชการมาเปิดเผยว่ามีกระบวนการนรขเนี่ยลุ่มน้ำโขงเนี่ย แม่งค้ายาเสพติดปล้นยาเสพติด นะปล้นจากใครปล้นจากฝ่ายปกครองที่เขาเป็นคนดีในการ ปราบปราม ยาเสพติด ไอ้นรขส้นตีนพวกเนี้ย วันนี้ท่านต้องย้ายออกจากพื้นที่แล้ว ไม่ใช่รอ ควรจะย้ายควรจะมีคำสั่งย้ายออกมาจากพื้นที่ก่อนเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยสอบข้อเท็จจริงนะ นะครับด้วยความเป็นธรรมและเป็นกลางนะย้ายเข้าไปกูหรือไม่เอาไปขังไหนก่อนก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ามาปล่อยให้ไปข่มขู่นะครับฝ่ายปกครองไปข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านไปข่มขู่เหยื่อ ผู้ใหญ่เขาเรียกอะไรพลเมืองดี และยังมาขู่ผมอีกผมบอกได้เลยว่าอัจฉริยะพูดคำเดียวเลยว่า กูไม่กลัวมึงอ่าบอกแค่นั้นเลยว่ากูไม่กลัวมึงหรอกไอ้นรขหนองคาย บางคนน่ะที่มาขู่อ่ะนะ ถ้ามึงรู้เนี่ยประวัติอัจฉริยะเนี่ย นะผมอยู่อีสานมาหลายปีอยู่มาเกือบสิบปีนะครับ ผมก็ไม่ไม่ใช่ธรรมดาในวงการของ นะครับ พรรคพวกผมที่อยู่ในอีสาน อยู่อีสานมาเกือบสิบปี ผมเป็นเบอร์หนึ่งต้นๆของอีสานเหมือนกัน นะ ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ในอีสานผมก็รู้จักเยอะ ดังนั้นไอ้นรขส้นตีนแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยที่ค้ายาเสพติดเนี่ยนะ ผมบอกให้เลยว่าไม่พอขี้ตีนหรอก นะบอกให้เลยบอกไม่พอขี้ตีนไอ้ประเภทตัวเองถือว่ามีอาวุธสงคราม มีอำนาจมีนู่นนี่นั่นนะผมบอกให้เลยว่า เฮ้ย บอกให้เลยไม่แน่จริงกูไม่อยู่ถึงวันนี้หรอก นะ แต่บอกให้ว่า อย่ามาใช้คำพูดข่มขู่คุกคาม นะ ไปข่มขู่ผู้ใหญ่ให้คนนั้นเป็นนี่ไปข่มขู่แล้วฝากมาข่มขู่ผมอีก นะสไตล์อัจฉริยะไม่กลัวมึงหรอก นะสมุทรปราการกูกวาดเรียบมาแล้ว นะเมืองกาญจนบุรีก็กวาดเรียบมาแล้ว เดี๋ยวจะกวาดหนองคายแม่งให้หมดไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่ร่วมกันค้ายาไอ้พวกที่แม่งเอารถไปแลกยาเนี่ย พวกข้าราชการเนี่ย เอาไว้ทำส้นตีนอะไร พวกเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม กินเงินเดือนหลวงแล้วยังทรยศชาติบ้านเมือง ยังแห้งขายชาติเอายาเสพติดมาขายให้กับคนไทย ไอ้พวกข้าราชการส้นตีนพวกเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ควรเอาไว้หรอก อยู่ไปก็ลกแผ่นดิน นะ ก็เดี๋ยววันนี้รอดูข่าวใหญ่ไทยแลนด์นะครับ ก็ บอกได้เลยว่า จะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย รอคอย แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคน ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของชมรมกรรมว่า ยึดหลักกฎหมาย ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ภายในสัปดาห์นี้ จะมีการดำเนินคดี อีกคดีหนึ่งเป็นคดีใหญ่เช่นเดียวกัน นะ ผมบอกให้เลยว่า มีคนบอกเฮ้ยเป็นตรวจนู่นตรวจนี่ผมไม่ทำหรอก ไอ้นั่นไม่ใช่อัจฉริยะ นะ ทำแล้วเนี่ย ตีแล้วต้องตีให้ตาย ถ้าตีไม่ตายไม่ตีนะแต่บางคดีเนี่ยต้องรอ นะอย่างคุณปรินาเนี่ยติดติดสมัยประชุมสภามีเอกสารสิทธิ์คุ้มครอง ก็ต้องให้สิทธิ์เขาตามกฎหมายนะครับพอเขาหมด หมดสมัยประชุมสภา นะ ผมเชื่อว่าปตสเนี่ยโดยเฉพาะผู้การพิทักษ์เนี่ยนะครับ ในใต้การกำกับดูแลของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย นะครับ พลตำรวจโท ต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ เขาไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ขอให้เชื่อมั่นการทำงานของสอบสวนกลาง นะที่ผมทำงานร่วมกันมานะเป็นที่พึ่งให้ได้กับประชาชน นะครับดังนั้นเนี่ย รอสำหรับคุณปรินา ส่วนของคุณพ่อปรินาเนี่ยบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมยังไม่ดำเนินคดีเขาดำเนินคดีแล้วนะครับ แจ้งข้อหาแล้วอยู่ระหว่างที่ คุณทวีไกรคุปเนี่ย กำลังแก้ข้อกล่าวหาเราก็ต้องให้สิทธิ์ของผู้ต้องหาในการแก้ข้อกล่าวหานะครับมาถึงเวลาเขาสรุปเขาก็สั่งเดี๋ยวถึงเวลาปิดสมัยประชุมสภาก็อาจจะ ฟ้องแพ็คคู่เลยระหว่างลูกกับพ่อก็ได้ นะส่งให้อัยการอันนั้นพี่น้องประชาชนอดใจนิดนึง นะ ผมบอกให้เลยว่า ถึงลุงพลลุงพลจะเปลี่ยนไปแต่ลุงยุทธยังเหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ย นะบอกให้เลยว่ารอนิดนึง นะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ผมก็ต้องสู้คดีในปีนี้ อีกสิบคดีนะอีกประมาณสิบคดีก็สู้กันอย่าง ตามข้อกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายเพียงแต่จะสู้กันเดือนไหนเท่านั้นเองนะ ทนายสองวันเนี่ยนะทนายสองวันก็ต้องขึ้นศาล นะครับแก้ต่างในคดีที่ตัวเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเกี่ยวข้องกับคดีนู้นคดีนี้เขาก็ต้องขึ้นศาลเช่นเดียวกันทนายสองวันนะครับ นะทุกคนไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะเพียงแต่ว่าเขามีอำนาจรัฐอยู่ในมือเขาอาจจะไปวิ่งเวลาได้เขาอาจจะใช้เทคนิคทางอัยการหน่วงเหนี่ยวคดีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของคดีลูกบิดสระบุรีนะครับ ขณะนี้เนี่ย สัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะเข้าสภา เนื่องจากว่า ผมเป็นที่ปรึกษานะครับประธานกรรมาธิการปปช สัปดาห์หน้าจะมีการยื่นการทุจริตนะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าไม่มีการทุจริตสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะเข้าไปร้องนะครับการทุจริตในกระทรวงมหาดไทย โดยงบประมาณหลายร้อยล้านบาทนะครับก็จะไปยื่นกับท่านเสรีแล้วก็รวมถึงคดีนรข นะครับนรขของ น้องคายเนี่ยไปยื่นต่อท่านเสรีว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างไร นะครับอันนี้สองเรื่องสำคัญนะครับคือหนึ่งเรื่องการทุจริต นะครับของกรมพัฒนาชุมชน เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ เงินงบประมาณแผ่นดิน นะแล้วก็เรื่องของนรข นะครับยาเสพติดนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสองเรื่อง ที่เราจะไปยื่นที่ประธานกรรมาธิการปปชสัปดาห์หน้านะครับ เราใช้ นะครับทุกรูปแบบในการ ดำเนินงานของเราทั้งทางสภา ทั้งนอกสภาในการแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับ ดังนั้นเนี่ย นะ ขอให้เชื่อมั่นว่า เราทำงานตรงไปตรงมาไม่มีกลั่นแกล้งใครแล้วก็ทุกอย่าง นะ ใช้กลไกของรัฐ เป็นการดำเนินการทั้งสิ้น ผมไม่ใช่เป็นทนายความ ผมเป็นทนาย แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่เป็นรองทนายความ นะครับแน่นอน ในยุทธจักรนี้ไม่เป็นรองแล้วเราก็มีทีมทนายความของเราในการดูแลประชาชนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโพสต์เรื่องหนึ่งที่ มีไอ้ทนายคนหนึ่งเนี่ยนะ มันบล็อกเบอร์ของของผู้รับจ้าง พูดง่ายๆว่าไปเรียกตังค์เขาสองแสน นะไปทำคดีให้เขา แล้วก็ทำสัญญากันแล้วสุดท้ายเนี่ยคดีประมาณสามหมื่นบาทเองคดีเนี้ยถ้าชมรมทำเนี่ย นะครับถ้าเป็นคนยากจนเนี่ยเราไม่เอาเลย นะแต่นี่ถ้าเป็นคดีแบบ มีตังค์หน่อยก็อยู่ประมาณสักสองหมื่นไม่เกินสามหมื่นบาท นี่ไปเรียกเขาทั้งสองแสนเสร็จแล้วก็ส่งเด็กๆไปทำคดีปรากฏว่าคดีไม่มีผู้ขัดไม่มีคู่ความมาคัดค้าน ศาลยกคิดดูดิ คดีคดีแค่อนุบาลเอง ผู้อนุบาลน่ะ คดีขี้หมาแบบนี้ มึงยังทำคดีหาให้ชาวบ้านเนี่ยยังแพ้ แล้วมึงเป็นทนายส้นตีนอะไรวะเรียกตังค์เขาสองแสนพอคดียกฟ้องปิดเบอร์โทรศัพท์บล็อกเบอร์โทรศัพท์เขาไม่ให้เขาติดต่อไอ้นี่ทนายส้นตีนแล้วนะ ถ้าเดี๋ยวจะลงให้ดูนะ นะเว้ยเฮ้ยเขาตามหามึงอยู่นะไอ้ ไอ้หัวฟู นะเขาตามหามึงอยู่ เขาติดต่อไม่ได้เนี่ยทำไมมึงไม่อุทธรณ์ให้เขา นะ ขึ้นศาลก็แพ้ไม่เคยขึ้นก็เพราะว่ามัวแต่ถือป้ายอย่างนั้นแหละไอ้ห่าถึงไม่มีฝีมือในการทำคดีวันๆนะหลอกแต่ชาวบ้านเนี่ยนะ โมนู่นนี่มันแน่นคดีตัวเองไม่เคยขึ้นศาลก็คนไม่เคยขึ้นศาลเนี่ยมันถึงไม่มีประสบการณ์มันก็ได้แต่เห่าไงแล้วก็เก่ง ชูป้ายไอ้ห่าสุดท้ายพอไปขึ้นศาล ให้คนอื่นไปขึ้นแพ้คดี และไม่รับผิดชอบบล็อกเบอร์ลูกค้าอีก นี่คือความระยำอัปปีของทนายส้นตีนพวกนี้ทั้งนั้นไอ้ทนายโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละนะ ผมถึงบอกว่า ทนายเหี้ยๆอย่างเงี้ยเยอะนะในวงการสื่อ ที่ออกโชว์สื่อออกโชว์ไลฟ์สด เป็นทนายไม่มีความรู้หรอกไอ้พวกนี้ทนายส้นตีนก็เรียกทนายส้นตีน นะ นะผมบอกให้เลยว่า ถ้าใครไปใช้แม่งซวยหมดอะติดคุกติดตารางหมดถ้าเป็นโจทก์ก็แพ้ นะ เป็นจำเลยแม่งก็ติดคุก เนี่ยคือมันทำให้เขาเนี่ยเสียเงินเนี่ย ด้วยความที่อ้างว่าตัวเองเป็นทนายโซเชียลมีเดียค่าตัวแม่ง up ราคาสองหมื่นแม่งคิดเป็นสองแสน ถ้าราคาสองแสนแม่งคิดสองล้าน นะ ผมนึกบอกว่า เขาแม่ง มาจ้างเนี่ยคดีอนุบาลคนคนแก่เนี่ย นะ มันก็ไม่ใช่ คดียากเย็นแสนเข็ญอะไรแล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะ เก็บหาได้ตั้งสองแสน สองหมื่นก็เพียงพอแล้ว เนี่ยมาชลบุรีบาทนึงยังไม่เคยได้เลย แถมยังให้ค่าใช้จ่าย น้องที่ถูก นะครับรุมโทรมเนี่ยอายุสิบสี่เนี่ยไปหมื่นหนึ่ง นะให้น้องเอาไว้เป็นทุนการศึกษา นะครับ มาเนี่ย ไม่เคยเก็บตังค์ใครอยู่แล้วมาช่วยชาวบ้านเนี่ยนะครับ ค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่ากินค่าอะไรเนี่ยไอ้ค่ากินคงไม่ต้องเพราะเดี๋ยวมีตำรวจเลี้ยงที่โรงพัก นะกินฟรีแต่ว่าค่าเดินทางไปกลับค่าใช้จ่ายมันมีก็เราก็ เงินที่มีเราก็มาช่วยนะคนยากจน นะไม่ได้ไปเก็บตังค์เขาแล้วเราไม่เปิดละ ให้เรื่องมูลนิธิมูลนิธิอะไรมีคนเอาให้ผมเยอะแยะผมไม่เอา นะผมเอาเฉพาะยามที่ว่า เราต้องช่วยกันส่วนรวมเนี่ย เราถึงจะเราถึงได้ขอรับนะครับแต่อย่างนี้เราไม่รับนะคนที่มีใจศรัทธาเนี่ยแฟนเพจชมรมเนี่ยมาขอร่วมบริจาคให้กับคุณยายผมก็บอกว่าไว้โอกาสหน้าแล้วกันอย่ามีคนโอ้เชื่อผมเถอะ อาชญากรรมไม่มีวันหมดสิ้นหรอกคนที่ถูกรังแกถูกกระทำอ่ะยังมีเยอะเดี๋ยวเอาไว้นะลำบากแล้วผมค่อยขอความช่วยเหลือแล้วกัน นะครับ นะเดี๋ยว เอาแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยว ถึงชลบุรีแล้วมาว่ากันนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนเพจตอนเช้านะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าไอ้ทนายเนี่ยหัวฟูเนี่ยเฮ้ยติดต่อเขาด้วยนะว่าเฮ้ยเขาประกาศตามหาคนหายอยู่นะอย่าเป็นไอ้ เป็นทนายส้นตีนระยำจริงๆนะครับ วันนี้ พบกันเดี๋ยวรับรองว่าวันนี้ ติดตามให้ดีข่าวใหญ่ไทยแลนด์อย่ากระพริบตา แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผบตรแถลงข่าว นะ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงบ่ายสวัสดีครับ